โอ้เข้ามาแล้ว ถ้าเกิดยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้วอ้า
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door. She at the back row. All I really take is a little taste. Island girl, blue eyes with a little bass.
พบกับการเดินทางครั้ง ใหม่ Super West Trip วันที่
Here for the thrill, I don't need a check.
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน ดูบาสได้ถึง สี่ คู่เลยค่ะ คู่แรก Miami Heat เจอกับ Golden State Warriors ตามมาด้วย Denver Nuggets เจอกับ แอล เอ Lakers New Orleans Pelicans เจอกับ แอ แอล เอ Clippers แล้วก็ปิดท้ายกันที่ทีมพลังหนุ่มค่ะ Houston Rockets เจอกับ แอ แอล เอ Clippers ดูบาสจัดเต็มเที่ยวครบช็อปจุใจ ช่วงนี้คิวขอวีซ่าว่างเยอะเลยนะคะ สนใจทักไลน์ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนอามิตุกอามิเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ ฤดูกาลเปิดวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเช้าตามเวลาของบ้านเราค่ะ อดใจรออีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด sub ขอด้วยนะคะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ร่วมเป็น Team Member กันนะคะ ทุกๆวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนพวกเรามีของรางวัลสุ่มแจกเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยค่ะ
ขอเริ่มกันที่ Minnesota Timberwolves กันก่อนเลยนะครับ ล่าสุดนักกีฬาอันดับหนึ่งของทีมอย่างคาร์ล Anthony ทาวได้ออกมาพูดเพิ่มความมั่นใจให้กับแฟนๆ ไม่ต้องกังวลความลงตัวในการเล่นของตัวเขากับรูดี้ gobert พร้อมกับยกย่องผลงานการเล่นของรูดี้ gobert นะครับว่านี่คือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นเกมรับในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่มีรางวัลการันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นเกมบุกของลีกในปัจจุบัน และการที่จะต้องขยับมาเล่นตำแหน่ง power forward เนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยตัวของเขาก็เล่นตำแหน่ง power forward มาก่อนเช่นเดียวกัน พร้อมกับบอกแฟนๆทุกคนเลยนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยเสียสละให้กับทีมมาโดยตลอด ไม่ว่าทางทีมต้องการอะไรคาร์ล Anthony ทาวเนี่ยจัดให้หมดเลย และเขาก็พร้อมที่จะเสียสละให้กับทีมต่อไปนะครับในอนาคตเพื่อความสำเร็จของทั้งทีม สิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับเมื่อนักกีฬาอันดับหนึ่งของทั้งทีมเนี่ยออกมา welcome นักกีฬาที่เพิ่งเทรดมาใหม่เป็นนักกีฬาตัวหลักของทีมแบบนี้ และการที่คาร์ล Anthony ทาวได้ออกมาบอกว่าตัวของเขาคือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นเกมบุกของลีกในปัจจุบัน จุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเขาพูดไม่ผิดนะครับเพราะว่าเพื่อนๆลองดูดีๆนะครับในช่วง ห้า ฤดูกาลหลังสุด ตัวของคาร์ล Anthony ทาวเนี่ยเขาสามารถยิง สาม คะแนนระดับอย่างน้อยนะครับ field goal เนี่ยระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าสูงมากๆสำหรับนักกีฬาที่มีการพยายามยิง สาม คะแนนเฉลี่ยแล้ว ส มถึงเจ็ด ครั้งต่อเกม นักกีฬาคนนี้สูง เจ็ด ฟุตนะครับไม่ธรรมดาแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังสามารถคว้าแชมป์การยิง สาม คะแนนได้ในช่วงการแข่งขัน All Star คว้าแชมป์ในการแข่งขัน Skill Challenge นะครับที่มีทั้งการส่งการเลี้ยงส่งเข้าเป้าการยิง สาม คะแนน ทุกอย่างของคาร์ anthony ทาวเนี่ยชนะการ์ดด้วยนะครับและยังติด All Star ติด All NBA ทีม สาม สามารถนำพา T'Wolves เข้าสู่ Play-off ได้ครั้งที่ สอง นะครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ ได้สำเร็จ การผสมผสานการเล่นของรูดี้โกแบร์กับตัวเขารวมไปถึงคนอื่นๆในทีม เป็นสิ่งที่น่าติดตามเหลือเกินครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมในฤดูกาลที่จะถึงนี้ T'Wolves เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ข่าวของ Minnesota Timberwolves ไม่จบแค่นั้นนะครับไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วยความคึกคะนองด้วยความปากไวไปนิดนึงนะครับของ Anthony Edwards อดีตดราฟต์อันดับหนึ่งของทีมอีกหนึ่งคน เขาได้ถ่ายวิดีโอนะครับจากในรถของตัวเองเนี่ยแหละแล้วก็มีการโพสต์ใน ไอ จี Story ซึ่งมีการใช้คำที่เหยียดใส่กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับหลังจากที่โพสต์ไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวเนี่ยนะครับปลิวว่อนบนโลกออนไลน์ทุกคนก็ทราบกันดีว่าในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยโลกออนไลน์เร็วขนาดไหน ตัวของเขาได้ลบไปแล้วนะครับแล้วก็มีการออกมาขอโทษ ว่าสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยมันเป็นคำพูดที่แย่มันเป็นคำพูดที่ไม่ควรจะพูดออกมาเลย ตัวของเขาไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากคำว่าขอโทษ ซึ่งการโพสต์ครั้งนี้เนี่ยนะครับสร้างความไม่พอใจให้กับหลายต่อหลายฝ่ายเลย แม้กระทั่งทางทีมเนี่ยได้ออกหนังสือแถลงเลยนะครับบอกว่าเขารู้สึกผิดหวังกับการกระทำของ Anthony Edwards แล้วก็ขอโทษในการกระทำครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของ Anthony Edwards ไปนะครับในครั้งนี้ทาง เอ็น บี เอ ก็มีการรีวิว แล้วก็เชื่อว่าจะต้องมีการลงโทษปรับแน่นอนครับสำหรับการกระทำในครั้งนี้ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเควินดูแรนต์เนี่ยก็เคยโดนทาง เอ็น บี เอ ได้สั่งปรับ ห้าหมื่น เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท เกี่ยวกับการใช้คำพูดที่เหยียดแบบนี้เนี่ยแหละครับเช่นเดียวกับนิโคลาโยคิชนะครับ เอ็ม วี พี สอง สมัยของ เอ็น บี เอ นี่เคยหลุดให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันก็โดนปรับไป สองหมื่นห้าพัน เหรียญหรือว่าครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ เก้าแสน บาท ดังนั้นจึงเชื่อเหลือเกินว่าการกระทำครั้งนี้ของ Anthony Edwards เนี่ยยังไงก็ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน เหรียญแน่นอน ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบครับ
เราไปต่อกันที่ okc Thunder เลยนะคะ ที่ว่ากันว่านักกีฬาอันดับหนึ่งของทีมอย่างเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยเหมือนกับจัด mini camp เลยค่ะ มีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเข้าซ้อมกว่า สิบสาม คน ไม่ว่าจะเป็นจอชกิดดี้อเล็กซิสโฟกุเชสกี้ค่ะลูดอนหรือว่าจะเป็นสตาฟบางส่วนด้วยนะคะ ที่ Academy ยู เอส เอ ที่เมือง แอล เอ ค่ะ พอเห็นแบบนี้แล้วเสียดายแทนเชตโฮมเกรนเลยนะคะ ที่ดูแล้วน่าจะปวดใจมากกว่าปวดแผลผ่าตัดอีกค่ะ ที่ไม่มีโอกาสได้ลงซ้อมกับเพื่อนๆแบบนี้นะคะสำหรับคนอื่นในทีมเนี่ยก็พร้อมลงสนามทำการแข่งขันในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ต้องชื่นชมเชมากๆเลยนะคะสำหรับทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมแบบนี้นะคะ การที่ทุกคนในทีมเนี่ยได้ซ้อมร่วมกันค่ะจะทำให้พัฒนาร่วมกันไปด้วยนะคะ พวกเรามารอติดตามชมผลงานของเขาในฤดูกาลที่จะถึงนี้กันค่ะ
ไปต่อกันที่ Portland Trail Blazers กันสักหน่อยนะครับ ล่าสุดชอนซี่บิลอัพหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับ ที่เขาไปทำหน้าที่โค้ชนะครับในโครงการ Basketball Without Border ที่อียิปต์ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา ให้กับเยาวชนกว่า หก สิบสี่ คนนะครับที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีทั้งชายและก็หญิง เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้การเป็นโค้ชมากขึ้นเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินเกมให้ช้าลง มีการสอนมีการอธิบายที่เพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือต้องไม่คิดว่าทุกคนที่ฟังการอธิบายของตัวเขาเนี่ยเข้าใจดี แม้ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆก็ตาม ก็จะต้องพยายามอธิบายให้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่ชอนซี่บิลอัพเขาเรียนรู้นะครับในการเป็นโค้ชที่อียิปต์ตัวของชอนซี่บิลอัพนะครับเขาเข้ามาสู่ เอ็น บี เอ ด้วยการ draft อันดับ สาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อยู่กับ เอ็น บี เอ มาทั้งหมด สิบเจ็ด ฤดูกาลนะครับตั้งแต่ที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เป็นตัวความหวังเลยนะครับเพราะว่าอยู่ใน top draft แต่เส้นกราฟในการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองเนี่ยนะครับรวมไปถึงโอกาสในการลงสนามทำการแข่งขันของตัวเขาเนี่ยไม่ได้สูงส่งอย่างที่คาดคิดนะครับมีขึ้นขึ้นลงลงกว่าจะเริ่มนิ่งได้กว่าจะเป็นที่รู้จักเนี่ยก็ตอนสมัยที่เขาอยู่กับ Detroit Pistons เนี่ยแหละครับใครจะเชื่อว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคว้าแชมป์คว้า Finals เอ็ม วี พี ติดทั้ง All Star ติดทั้ง All เอ็น บี เอ นั่นทำให้ตัวของเขาเนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงนักกีฬาได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะ rookie อย่างเชดอนชาร์ปเนี่ยแหละครับเขารู้ดีว่านักกีฬาอย่างเชดอนชาร์ปเนี่ยต้องการคำแนะนำแบบไหนคำสั่งสอนแบบไหน และจะประสบความสำเร็จใน เอ็น บี เอ หรือจะเป็นนักกีฬาระดับสุดยอดอย่างเดเมียนเลเลอร์ดนะครับที่ติดหนึ่งใน เจ็ดสิบหก รายชื่อสุดยอดผู้เล่นตลอดกาลฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ฤดูกาลของ เอ็น บี เอ ก็ตาม ตัวของชอนซี่บิลอัพเนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างสบายๆเลย ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ของ Portland Trail Blazers เนี่ยน่าสนใจเหลือเกินนะครับการกลับมาของเดเมียนเลเลอร์ดการเอา rookie ชั้นยอดเข้ามาการเซ็นสัญญานักกีฬาเข้ามาใหม่อย่างแกรี่เพตัน the Second การเทรดนักกีฬาอย่างเจเรมี่แกรนต์หรือว่าจะเป็นอย่างจอชฮาร์ตผสมผสานทุกอย่างแล้วเนี่ย Portland Trail Blazers จะมีฤดูกาลเป็นแบบไหน เหล่านี้เนี่ยแหละครับแฟนๆของทีมต้องมาติดตามชมกันนะครับ
เราไปตามข่าวบินนี่ไกรเนอร์ค่ะ นักบาส ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ที่โดนโทษจำคุก เก้า ปีที่ประเทศรัสเซียกันซะหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากว่า สองร้อยแปด วันแล้วค่ะ ที่เธอโดนทางรัสเซียคุมตัวไว้นะคะ ในกรณีที่มีน้ำมันกัญชา ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายในบ้านเขาค่ะ หลายๆฝ่ายก็มองว่านี่เป็นเรื่องของการเมืองหรือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะบินนี่ไกรเนอร์เนี่ยก็ยังไม่ได้รับอิสรภาพเลยนะคะ แม้ว่าทาง เอ็น บี เอ ค่ะจะประสานงานร่วมกับทำเนียบขาวแล้วก็หลายๆฝ่ายเนี่ยก็เดินหน้าช่วยกันอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเกิดขึ้นเลยนะคะล่าสุดเนี่ยค่ะตอนนี้เหมือนจะมีการเจรจาแลกเปลี่ยนนักโทษกันอยู่นะคะ หากมีความคืบหน้าอย่างไรค่ะ เราทั้งสองคนเนี่ยจะมารายงานให้ทุกคนได้รับทราบกันค่ะ
เราไปต่อที่ข่าวของ Boston Celtics กันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้กระแสข่าวการเอาตัวคาร์เมโล anthony เข้ามาร่วมทีมเนี่ยอาจจะเงียบไปสักนิดหนึ่งนะครับ ในจุดนี้แฟนๆเนี่ยก็ต้องมาตามลุ้นกันต่อ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆของทีมเนี่ยเฝ้าติดตามอยู่นะครับ นั่นคือการเจรจาต่อสัญญาของแกรนท์วิลเลียม อดีต draft อันดับที่ ยี่สิบสอง ปี สองพันสิบเก้า ในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าจบฤดูกาลที่ สาม ของตัวเขากับทางทีมนะครับ สามารถเจรจาต่อสัญญา Rookie Extension ได้ ในเวลานี้เนี่ยนะครับก็มีนักกีฬาอย่างจามอแรนไซออนวิลเลียมสันดาเลียสการแลนเคลดอนจอห์นสันรวมไปถึง อาร์ เจ แบร์เรตที่ต่อสัญญาใน Rookie Extension ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเล่นของแกรนท์วิลเลียมเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญในความสำเร็จของ Boston Celtics มากๆเลย หลังจากที่โดนวิจารณ์มากเลยนะครับในช่วง สอง ฤดูกาลแรกของตัวเขา การยิง สาม คะแนนก็พัฒนาการเล่นเกมรับก็พัฒนา กลายเป็นนักกีฬาที่มีความหลากหลายมีความสารพัดประโยชน์มากๆเลย เขาสามารถเล่นเกมรับใส่ผู้เล่นที่ตัวสูงกว่าตัวใหญ่กว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งยานิส อันเทโตคุมโปหรือว่าจะเป็นเควินดูแรนต์ก็ตาม แถมเกมบุกยังสามารถยิง สาม คะแนนได้ช่วงบีบบีบช่วงยากๆแกรนท์วิลเลียมก็สามารถทำให้กับทีมได้ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมตัวของเขาเนี่ยถึงคาดหวังกับสัญญามูลค่าสูงในระดับหนึ่ง ประเด็นคือทางทีมเซลติกส์เองเนี่ยนะครับไม่ต้องการที่จะให้สัญญาสูงกว่าตัวของโรเบิร์ตวิลเลียมที่ สี่ ปี สี่สิบแปด ล้านเหรียญ พวกเขาตั้งใจที่จะให้แกรนท์วิลเลียมนะครับอยู่ที่ สี่ ปี สี่สิบสี่ ล้านเหรียญหรือตกปีละ สิบเอ็ด ล้านเหรียญเนี่ยแหละครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นระดับเดียวกับแม็กซี่ครีเบอร์ที่ตกลงสัญญา สาม ปี สามสิบสาม ล้านเหรียญกับดัลลัสแมฟริกส์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ตกปีละ สิบเอ็ด ล้านเหรียญเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าจำนวนปีเนี่ยอาจจะแตกต่างกันสักนิดหนึ่งแม็กซี่ครีเบอร์เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่เล่นเกมบุกดีกว่าตัวแกรนท์วิลเลียมแต่แกรนท์วิลเลียมเนี่ยมีการเล่นเกมรับที่ดีกว่าแม็กซี่ครีเบอร์ดังนั้นถึงบอกว่าสัญญาสองคนนี้เนี่ยพอๆกันเลยนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆพอฟังแบบนี้ก็รู้สึกว่าสมเหตุสมผลนะครับกับมูลค่าสัญญาที่ทางเซลติกส์เนี่ยตั้งใจจะให้กับแกรนท์วิลเลียมแต่ทางฝั่งของแกรนท์วิลเลียมเองเนี่ยเขาก็คาดหวังเหมือนกันนะครับคาดหวังที่ สิบห้า ล้านเหรียญต่อปีพูดง่ายๆคือ สี่ ปี หกสิบ ล้านเหรียญนี่คือสิ่งที่ตัวของเขาต้องการ เรายังไม่แน่ใจนะครับว่าทั้งสองฝ่ายนี้เนี่ยจะหาข้อสรุปได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเซลติกยื่นมา สี่สิบสี่ ปุ๊บเนี่ยแต่ตัวของแกรนท์วิลเลียมบอกต้องการ หกสิบ ก็อาจจะตกลงกันไม่ได้ ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้เนี่ยนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรไม่เซ็นสัญญา ตัวของแกรนท์วิลเลียมเนี่ยก็ทำผลงานให้ดีที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ หลังจากจบฤดูกาลก็เป็น free agent คราวนี้ก็มาทดสอบมูลค่าของตัวเองในตลาดแล้วล่ะครับหลังจากนั้นก็ไปดูกันว่าทางเซลติกจะสู้ราคาหรือเปล่า ถ้าเกิดสู้ราคาก็ยังคงเก็บแกรนท์วิลเลียมเอาไว้ได้ ดังนั้นเรามาติดตามชมกันครับน่าสนุกมากๆเลย ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัวของแกรนท์วิลเลียมอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับกำลังจะ ยี่สิบสี่ ปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ดังนั้นตัวของเขายังมีเวลาในการพัฒนาร่างกายของตัวเองพัฒนาทักษะพัฒนาประสิทธิภาพในการเล่น ถ้าเกิดเซลติกส์ไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้หรือว่าเสียไปเนี่ยก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีความสำคัญมีประโยชน์กับทีมมากๆอีกหนึ่งคน
ปิดท้ายกันกับการเปิดตึก lebron เจมส์ Innovation Center ที่สำนักงานใหญ่ของ Nike ในรัฐโอเรกอนค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติแห่งชีวิตเลยนะคะ ที่ Nike มอบให้กับหนึ่งในสุดยอดนักกีฬาบาส เอ็น บี เอ คนนี้ค่ะ ด้านในเนี่ยค่ะจะมีลู่วิ่งแบบยกระดับเพื่อเพิ่มความฟิตด้วยนะคะ มีสนามบาส full court แล้วก็มีระบบศึกษาความเคลื่อนไหวค่ะ และทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคะ run โดยพลังงานโซลาร์เซลล์ตัวของ lebron เจมส์จะยอมรับเลยนะคะ ว่าเขาไม่เคยจินตนาการเลยค่ะ ว่าวันหนึ่งจะมีตึกแล้วก็มีชื่อของตัวเขาแบบนี้ และนี่ก็คือความสุดยอดเหลือเกินนะคะ ที่ไนกี้เนี่ยมอบให้กับผลงานและความสุดยอดของตัว lebron เจมส์เองค่ะ เรามารอติดตามชมผลงานของเขากันนะคะ ในฤดูกาลที่ ยี่สิบ ค่ะ ว่าจะยังสุดยอดมากแค่ไหนนะคะ และนี่ก็คือข่าวข่าวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ ไม่อยากพลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะเพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ